ยังอยู่กับคดีความคืบหน้าในเรื่องของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับ วันแถลงข่าวถ้าใครได้ติดตามดูเนี่ยประโยคแรกที่อดีตผู้กำกับโจ้พูดกับสื่อเลยก็คือ ข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยขอไปให้การในชั้นศาลนะครับ จะขอเล่าแค่เพียงข้อเท็จจริงของที่เกิดขึ้นในรูปคดี ซึ่งแน่นอนสรุปการแถลงข่าวก็คืออดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยพยายามที่จะปฏิเสธในเรื่องการเจตนาฆ่า มีการพูดเน้นย้ำย้ำหลายครั้งว่าตนเองไม่ได้มีเจตนาหรือว่าตั้งใจที่จะทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยถึงแก่ชีวิต แน่นอนนะครับว่า ข้อกล่าวหา อัตราโทษก็ต่างกันนะครับเจตนาฆ่าหรือว่าฆ่าโดยไตร่ตรองก็ดีเนี่ย โทษสูงสุดถึงประหารชีวิต นะครับซึ่งผู้อดีตผู้กำกับโจ้ก็พยายามที่จะบอกว่าตนเองเนี่ย ไม่ได้ที่จะเจตนาฆ่า เป็นการตั้งธงสำคัญเลยครับว่าไม่ยอมรับในข้อกล่าวหาการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหรือการฆ่าโดยไตร่ตรองก็ดีซึ่งโทษเนี่ยประหารชีวิต นี่อาจจะเป็นข้อได้เปรียบของผู้รักษากฎหมายเมื่อกระทำผิดกฎหมายเสียเองนะครับไปดูข้อกล่าวหาที่ทางเจ้าที่ตำรวจ กล่าวหากันบ้างครับซึ่งดูเหมือนว่าในการแถลงข่าววันนั้นเนี่ยอดีตผู้กำกับโจ้จะพูดว่ายอมรับผิด ทั้งหมดก็ตาม แต่ดูเหมือนจะไม่เหมือนที่คุยกันไว้ซะแล้วครับ ข้อกล่าวหาที่ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับได้แจ้งเอาผิดกับผู้กำกับโจ้เนี่ย เป็นจำเลยในความผิดครับฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย ร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้ กลัวจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพ ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจ หรือผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมสิ่งนั้น โดยการฝากขังเป็นการฝากขังผ่านระบบการประชุมทางจอภาพนะครับซึ่ง แน่นอน อดีตผู้กำกับโจ้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับที่ทางเจ้าที่ตำรวจได้กล่าวหาไปและล่าสุดก็มีการส่งตัวเข้าเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยในการฝากขังนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมีการจะฝากขังที่นครสวรรค์แต่ว่าทางเจ้าที่อ้างว่า เกรงว่าจะถูกอดีตนักเออผู้ต้องหา ที่ ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดรายเนี่ยเป็นตำรวจนะครับ ก็แน่นอนครับน่าจะ จับ โจรจับผู้ร้ายยัดคุกไปเยอะพอสมควร เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่รอดก็เลยย้ายไปที่เรือนจำความมั่นคงสูงจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งก็มีการเปิดเผยมาจากอธิบดี คุกที่พิษณุโลกนะครับบอกว่า อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเครียดเลยนะครับคุกเข้าคุกนอนคุกคืนแรกเครียดเลยมีการขอจดหมายเขียนถึงครอบครัวขอกระดาษปากกา นะครับส่งสารไปถึงครอบครัว นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งครับความคืบหน้าในเรื่องคดีเนี่ยนะครับผู้กำกับโจ้เนี่ย ทางล่าสุดเนี่ยยืนยันทางโดยรองผบตรนะครับทีมชุดสืบสวนเนี่ย บอกว่ายืนยันว่าการล่อซื้อยาเสพติดเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะครับและเป็นไปตามยุทธวิธีตามกฎหมายด้วยเพราะว่ามีการลงบันทึกประจำวันพบแล้วนะครับแล้วก็ มีการ ภาพออกมามีการล่อซื้อยาเสพติดเกิดขึ้นจริงนะครับซึ่งประโยคนี้ซึ่ง รูปนี้ผบตรยืนยันว่าเป็นการ ล่อซื้อตามหลักกฎหมายจริงๆตามยุทธวิธีถูกต้องชอบด้วยกฎหมายครับแน่นอนครับการเข้าไปจับกุมเนี่ยถูกต้อง แต่การที่นำมาเค้นสอบเนี่ยและทำร้ายทรมานเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่าสุดมีภาพออกมาด้วยนะครับว่ามีการสวมกอดให้กำลังใจเป็นดราม่าเลยนะครับ แน่นอนว่า อดีตห้าผู้ต้องหาก่อนหน้าที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยผู้สื่อข่าวในพื้นที่สะท้อนว่า มีลูกมีเมียมาขอพบ ตำรวจไม่ให้ครับแต่ปรากฏว่าพอเพื่อนของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ย เดินทางให้กำลังใจถึงโรงพักมีการได้สวมกอดได้พบปะพูดคุยกันได้สิทธิอภิสิทธิ์ได้ วี ไอ พี เลือกปฏิบัติหรือไม่ไม่รู้นะครับสังคมตัดสินกันเอาเอง เรื่องนี้ยังต้องตามกันอย่างอีกยาวไกลแล้ว และนี่คือข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ